ยาว I'm paranoid
Thai beats dot net.
ไม่ได้สอนให้เสพยาแต่ความรู้สึกมันนำพากระแดกและมันตัวเบาพวกกูไม่เอาเหล้าเบียร์กัญชาพาเพลินในเคลิบเคลิ้มฮือเคิมเติมปัญญาถึงใครจะมองยังไงพวกกูสายซึมไม่ใช่ขี้ยาพาเรานอนตั้งตาลอยที่ทำกันบ่อยคือนั่งอึนพวกมึงไม่ต้องมาถามพวกกูมีนามว่าสายซึมถึงตากูมันจะปิดแต่จิตกูตื่นตลอดเวลาเขียนเพลงในยามวิกาลไม่อันธพาลพวกกู
Thai beats dot net.
ให้ฮาพาเรานอนตั้งตาลอยกระปิดกระปอยคอยตาม feel ขาเบาเมาแปลกๆแบบว่ากูแหกกฎความชิลตัวปิวผิวอารมณ์กับความพิรมอมสมหมายวันนี้กูแดกกันเยอะไปหน่อยก็มันอร่อยแต่เมาแทบหงายหายว่ากูต้องเติมไม่นึกคือเขิมเคลิ้มตาม beat รอของมันออกฤทธิ์รวบรวมสติเลือดสูบฉีดบางคนว่ากู paranoid บางคนก็ว่ากูเหมือนคนดีดรอเวลาอาการมัน down กูนั้นก็พร้อมจะเติมอีก feel ดิบอยากเมาไวบางคนผลักไสชอบตกเม็ดแต่กูไม่เอาดีกว่าเพราะว่าผะอืดผะอมแม่งขมเล็ดเสร็จสับขยับเวลากูวับแม่งเสือกกระตุกกระดุกกระดิกอยู่บนที่นอนอาคารมันคันไอสัตว์นี่แหละสุดๆสะดุดหลุดวาจาพูดจาไม่รู้ภาษีภาษาลิ้นกูมันพันกันหมดกูแทบสลดปวดปรารถนาเวลากูหลับตาไม่เหมือนกูยืนอยู่บนหน้าผายื่นขาและก้าวลงไปด้วยเหตุไฉนค่ายหา
Thai beats dot net.
ถามสารต่อความรู้สึกพวกกูยังจุดบุหรี่ดูดดูดน้ำกันผ่านหล่อสุดควันเข้าปอดออกทางจมูกสุดที่จะโล่งร่างกายยังก้มอยู่กับกระติกบางคนเขาแดกกันเป็นแก้วแต่พวกกูนั้นแม่งสายดิบจิบทีละนิดปล่อยให้ความคิดมันไหลไปเมาแล้วพวกกูแรปไม่เคยจะ act กูฟรีไหม cypher กันมากมายและอย่าง so high แบบปากแห้งอันนี้มันเป็นเรื่องจริงไม่รู้ทำไมกูไม่ได้แกล้งไม่ได้ซ้อนให้เสพยาในความรู้สึกมันนำพากระแดกและมันตัวเบาพวกกูไม่เอาเหล้าเบียร์กัญชาพาเพื่อนให้เคลิบเคลิ้มฮือเคลิ้มเติมปัญญาถึงกูจะมองไงพวกกูสายซึมไม่ใช่แค่ยาพาละนอนตั้งตาลอยที่ทำกันบ่อยคือนั่งอึนพวกมึงไม่ต้องมาถามพวกกูมีนามว่าสายซึมถึงตากูมันจะปิดแต่จิตกูตื่นตลอดเวลาเขียนเพลงในยามวิกาลไม่อันธพาลพวกกูให้ห้ามไม่ได้สอนให้เสพยาแต่ความรู้สึกมันนำพากระแดกและมันตัวเบาพวกกูไม่เอาเหล้าเบียร์กัญชาพาเพื่อนให้เคลิบเคลิ้มฮึกเหิมเติมปัญญาถึงใครจะมองยังไงพวกกูสายซึมไม่ใช่แค่ยาพาละนอนตั้งตาลอยที่ทำกันบ่อยคือนั่งอึนพวกมึงไม่ต้องมาถามพวกกูมีนามว่าสายซึมถึงตากูมันจะปิดแต่จิตกูตื่นตลอดเวลาเขียนเพลงในยามวิกาลไม่อันธพาลพวกกูให้หาจับแยกสีเขียวเหลืองและตากูแข็งชำเลืองมองเปิดฝาและปิดเขย่าและเป่าในแก้วช่ำชองบางทีพวกกูนั่งยำสลับกับคำว่าสายซึมอาจมีงุนหงิดนิดหน่อยแต่ที่ทำบ่อยคือนั่งอึนยาเยอะพวกกูไม่เอาไม่แดกหรอกเหล้าและสายเขียวเขียวเหลืองและสีไม่ว่ามันทำกระเจียวกูหายเสียวขัดแขนขัดขาขันอะไรนักหนาขันยันเยี่ยวเดี๋ยวภาพวับวับตัดไม่รู้ทำไมกูอยากไปเที่ยวผสมกับน้ำอารมณ์ถ้าเกิดมันขมผสมกับลิปตันสั่นสถานอาการจะชักแนะนำให้มึงอย่าลุกนั่งฟังคำตาม
Thai beats dot net. Thai
feel I'm so chill till I die แรปแบบพวกกู feel ตัวปลิววิว all the time original คือโคดีนหายไปเลยปีไม่หายากกินเท่าที่พอมีพอ medicine กูมีมาก Crocodile มา the cough never stop to paranoid Tell me what you got put in the cup with tramadol มึนงงในยามตื่นที่ทิ้งเอาไว้เพื่อการลอยเรื่องใต้เข็มขัดฉันไม่ถนัดขัดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องซอยอยู่ทะเลแท้ๆแต่ทำไมรู้สึกเหมือนอยู่บนดอยเฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยสัตว์เอ้ยกู paranoid ไม่ได้สอนให้เสพยาในความรู้สึกมันนำพากระแดกละมันตัวเบากูไม่เอาแล้วเบียร์กัญชาพาเพลินให้เคลิบเคลิ้มฮึกเหิมเติมปัญญาถึงใครจะมองยังไงพวกกูสายซึมไม่ใช่ขี้ยาผาละน้อยหนึ่งตาลอยที่ทำกันบ่อยคือนั่งอึนพวกมึงไม่ต้องมาถามพวกกูมีนามว่าสายซึมถึงตากูมันจะปิดแต่จิตกูตื่นตลอดเวลาเขียนเพลงในยามวิกาลไม่อันธพาลพวกกูให้หาไม่ได้สอนให้เสพยาในความรู้สึกมันนำพากระแดกละมันตัวเบาพวกกูไม่เอาแล้วเบียร์กัญชาพาเพลินให้เคลิบเคลิ้มฮึกเหิมเติมปัญญาถึงใครจะมองยังไงพวกกูสายซึมไม่ใช่ขี้ยาผาละนอนหนึ่งตาลอยที่ทำกันบ่อยคือนั่งอึนพวกมึงไม่ต้องมาถามพวกกูมีนามว่าสายซึมถึงตากูมันจะปิดแต่จิตกูตื่นตลอดเวลาเขียนเพลงในยามวิกาลไม่อันธพาลพวกกูให้ฮา Yeah เกือบไม่รอด